สวัสดีครับพี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินแต่ถูกกฎหมายนะเป็นหนี้ในระบบ ไม่ใช่หนี้นอกระบบ ตอนนี้ธนาคารออมสินเขาเปิดสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน วงเงินอนุมัติ 20,000 บาทต่อรายนะ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ที่สำคัญคือปลอดชำระเงินต้น 6 เดือนแรก ดอกเบี้ยต่ำแบบคงที่ และที่สำคัญอีกเรื่องคือไม่ต้องมีหลักประกัน ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ธนาคารออมสินเปิดตัวสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน ปลอดชำระเงินต้น 6 เดือน ดอกเบี้ยต่ำแบบคงที่ 0.35% ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกันวงเงินอนุมัติ 20,000 บาทต่อราย โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ ข้อแรกก็คือผู้มีรายได้ประจำ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องอายุไม่เกิน 60 ปี หรือนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะ ผู้มีรายได้ประจำเนี่ยอสม.อาจจะไม่เข้าข่าย แต่ท่านจะเข้าข่ายตรงนี้ ก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่น ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นหาบเร่แผงลอยนะได้หมดเลย เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องอายุไม่เกิน 70 ปี ก็คือคนจะกู้ก็ต้องอายุสูงสุดก็ 68 ใช่ไหมครับ เพราะเขาให้กู้ไม่เกิน 2 ปี รวมแล้วก็ 70 ปีพอดีตอนชำระเงินกู้เสร็จนะครับ ถ้าใครอายุ 69 เงี้ยก็ไม่ได้นะ ถัดไปครับเป็นผู้ที่ร่วมโครงการมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร โดยท่านต้องแจ้งแบบประสงค์ขอใช้บริการสินเชื่อทางออนไลน์ คือถ้าท่านสนใจเนี่ยนะวิธีการนะครับ ท่านดูคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์การขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ท่านเข้าไปคลิกลงทะเบียนแก้หนี้สัญจรก่อน พอลงทะเบียนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ติดต่อสาขาเพื่อยื่นเอกสารการขอกู้ โอเคไหมครับ แล้วเมื่อผ่านการอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ย ธนาคารก็จะทำนิติกรรมสัญญาผ่าน mobile application MyMo นะ ใครเป็นลูกค้าของออมสินตอนนี้เขามีแอป MyMo ใช่ไหมครับ วัตถุประสงค์การกู้เงินก็เพื่อเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีพหรือลงทุนประกอบอาชีพ ก็กว้างๆครับ เงินที่จะได้เนี่ย 20,000 บาทต่อรายนะครับ ระยะเวลาการชำระเงินกู้คืนเนี่ยนะครับสูงสุดไม่เกิน2ปีนะ ก็คือ24งวดถ้าใครอายุ69เนี่ยท่านอาจจะต้องเอาปีเดียวต้องลองถามเขาดูนะครับ ปลอดชำระหนี้เงินต้น6เดือนแรกชำระดอกเบี้ยปกติ และวิธีการชำระเงินคืนนะครับทำอย่างไรธนาคารเนี่ยจะโอนเงินสินเชื่อที่อนุมัติและหักบัญชีเพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝาก ที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการไมโม ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดนะครับรายเดือนโดยหักชำระบัญชีเงินฝาก มีเงินงวดชำระดังต่อไปนี้ท่านดูตารางชำระเงินนะครับ งวดที่1ถึง6ก็ ปลอดชำระเงินต้นใช่ไหมครับชำระแต่ดอกเบี้ย70บาทเห็นไหม งวดที่7ถึง23ก็เงินต้น 1,112 บาทก็ดอกเบี้ยอีก70บาทนะครับรวมแล้วก็ 1,182 บาท งวดที่24ก็คืองวดสุดท้ายนะครับ เงินต้น 1,000 กับ96 บาทดอกเบี้ย70บาทก็รวมแล้วก็ 1,166 บาท ก็ถือว่าไม่หนักเกินไปนะ โดยเฉพาะ6เดือนแรกท่านจ่ายแค่ดอกเบี้ยนะครับเพียงแค่70บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะ อัตราดอกเบี้ยนะครับเขาคิด คงที่ด้วยนะครับ 0.35% ต่อเดือน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นะครับเท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญาบวกร้อยละ 0.25 ต่อเดือนของเงินต้นที่กำหนดชำระคิดแบบลดต้นลดดอก ก็อย่าให้ผิดสัญญาครับพยายามให้เงินในบัญชีพอหักนะครับหลักประกันไม่ต้องมีหลักประกันนะครับ ระยะเวลาการยื่นขอสินเชื่อก็ภายใน31มกราคม2566ก็พอมีเวลาอีกพอสมควรเลยทีเดียวนะ เอกสารประกอบการขอกู้ก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับกรณีเป็นผู้มีรายได้ประจำท่านก็แสดงหลักฐานรายได้เดือนล่าสุดเช่นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนเป็นต้น แต่ถ้าพี่น้องอสม.ก็เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระท่านใช้ภาพถ่ายนะครับประกอบอาชีพ ที่มีผู้กู้ปรากฏในภาพถ่ายคือท่านทำอาชีพอะไรท่านก็ถ่ายภาพนั้นนะครับท่านเป็นหาบเล่แผงลอยนะครับท่านเป็นขายอาหารตามสั่งก็ตามแต่ท่านก็ถ่ายภาพให้มีภาพของท่านเองติดในการทำอาชีพของท่านด้วยนี่เป็นเอกสารประกอบการขอกู้และผมคิดว่าพี่น้องอสม.บางคนก็เงิน 20,000 นะสำหรับเราเองก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะพอสมควรนะครับก็สามารถมาต่ออาชีพให้เราพัฒนาอาชีพได้ในช่วงนี้นะแล้วก็การผ่อนชำระก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเป็นข่าวสารที่นำมาฝากพี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ